สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลงยามมื้อแลงค่ำค่อยเด้อพี่น้อง เอาซั่วข้าวปุ้นซั่วหมึกทาโกะตำซั่วหมึกทาโกะพี่น้องเบิ่ง หนวดยังๆพี่น้องสองหนวดสามไอ้สามหนวดไหมตัดอันตัดมาหนวดหนึ่ง <laughs> เฮ็ดออนร่อนอยู่เอามากับข้าวปุ้นโลนึงซั่วใส่กันลูกพี่น้องโอ้น้ำเจียงเล้งพุ่นนะน้ำไหลน้ำไหลฝนตกพี่น้องเบิ่งทางหลังนี่ ไอ้หลังบ้านบ่าวท้าวนะครับติดหัวนี่ติดหัวมือนี่ ติดหัวนะครับทางหลังนี่เป็นหน้า อีพอเพิ่นอยู่ทางข้าง นะครับเพิ่นมาเลาะหน้าอยู่ตลอดให้นี่เพิ่นบ่ได้อัน บ่ได้หว่านนะครับโอ้แต่ว่าเขาเพิ่นเขียวงามมาผักกับผักแก้มผักกรอบคือเอา นะครับพี่น้องมา หมุนติ้วติ้วใส่น้ำบ่าวท้าวพี่น้องเทิงติ้วติ้วเทิงกรุบกรุบมันสิติ้วติ้วจังได๋ล่ะพี่น้อง <laughs> จนเรียบร้อยเลย อืม ยำหยังเนาะบัดนี้ อืม เลียงเลยโลดพี่น้อง อืม อืม ทาโกะก็ยังนัวคือเก่า ถามว่ามันเหนียวบ่ คือบ่าวท้าวกินรอบก่อน บ่เหนียวพี่น้อง อืม หมุนบ่ได้ก็ซด <coughs> หมุนบ่ได้ก็ยังซดเอาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อืม เอาแบบง่ายๆ แต่ว่า แซ่บๆกินกับบรรยากาศพี่น้อง โอ้ อืมยำกรุบๆคือเก่า อืม หมุนติ้วติ้วใส่นี่มัน มันคักโลดตัวพี่น้อง <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ อืมนะ หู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 ใส่เลย <laughs> บ่ได้กินแบบหมุนติ้วติ้วแบบจั่งซี้ โดนเติบเลยพี่น้อง อืม เอามาไว้พี่ ใส่น้ำบักหลาย เหลือนิดเดียวพี่น้องบัดเนี่ยเพราะว่าหยัง ว่า มันดูดไปเบิด <laughs> เส้นข้าวปุ้นดูดไปเบิดเออเออ โอ้ยหมดมันเส้นข้าวปุ้นเนี่ย ลืมสังเกตเด้ นั่งใส่หมดขั้นเฉย โอ้ย เผ็ดจวดอยู่ตัวพี่น้อง <laughs> หลังจากเลิกการเลิกงานมา แวะตลาดตะลี่เด้อพี่น้อง เอากุ้งมานำ เอาหมึกมาพร้อม ใส่เข้าไปบาด อืม ข้าวเขียว บรรยากาศ นกอะนะ นกยังก่อนนกกระตุ้ง อืม เอาทางนี้นำนะ อืม สิบอกว่า มันยุบบ่ได้ มัน มันม้วนบ่ได้ ยุบเพราะว่า มันม้วนบ่ได้แล้วพี่น้อง เส้นเหลือแต่เส้นน้อยเส้นขาดได้บัดนี้ อืม เทิง เทิงเผ็ด เทิงแซ่บ บ่ได้กินโดนเติบพี่น้อง ใส่เข้าไปโลหนึ่งเบ้ย ข้าวปุ้นเส้นสดมัน มันแซ่บดีพี่น้อง นี่ละ ตัวซอยได้ เพราะหยังว่าติ บ่ให้ บ่ให้แสบท้อง อืม ซดเอาพี่น้อง อืม ซั่วแบบง่ายๆพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังหลาย <coughs> มีพริกป่น พริก โอ้ เซากินแฮ่ง เผ็ดบาบๆ มีพริกป่น มีชูรส น้ำปลาแดกต้ม แล้วก็ น้ำ น้ำต้ม น้ำ น้ำต้มสุกที่มันเย็น น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมะขามเปียกใส่น้ำจักหน่อย โอ้ อืม ถ้าหนวดหมึกบ่แห้งพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นไปอีกโลหนึ่ง เบ้อ หน้าดำ <laughs> หน้าดำหน้าแดง อืม อีกคำ มันม่วนบ่ได้ โอ้ย บัดเทื่อกินน้ำแล้วบัดเทื่อไปนั่งบัดเทื่อมันอืดขึ้นมาในที่นี่พี่น้องปาดโธ่ <laughs> มันสิซ้ำใดเอา เอาบรรยากาศนะครับ ยามมื้อแลงสิมีเสียง เขียดจะหน้าห้องเขาเอิ้นเขียดจะหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เสียงนกตุ้ง นกตุ้งนี่เขาเอิ้นนกหยังอะ บ่ฮู้คือกันว่า บ้านพี่น้องเอิ้นนกหยังบ้านบ่าวท้าวเอิ้นนกกระตุ้ง นะครับนกกระตุ้งเพราะมันฮ้องตุ้งตุ้ง อ่าอันนี้คือ หม่องใดเขาเขียวเขางามเพิ่นมักไปตัวพี่น้องเพราะหยัง หม่องเพิ่นอยู่หม่องเพิ่นนอนสิไปกวนม้วนเขาลงเป็นฐาน แล้วก็นอนเลย แต่ว่าแปลกอยู่ยามฝนตก ก็ตากฝน ก็คือหมายความว่านอน นอนนั่งคือเป็ดคือเป็ดนั่ง พี่น้องมันอยู่ช่วงนั้นซ่าเคยเห็นเอา ฝากพี่ตอนน้องนะครับบรรยากาศยามมื้อแลงโอ้บรรยากาศดีครับ เพราะว่ามันมันแดดบ่แยงมื้อนี้มันครึ้มนะครับครึ้มมันก็เลย เป็นทางหลังนี่ก็เป็นเหมือนมัน เหมือนมันมืดแนมมึงก็เหมือนอึมครึมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วบ่ทันมืดนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับฝากพี่ตอนน้องต่างผู้ไปไกลบ้านนะครับพี่น้องไปไกลบ้าน ไปเหตุการณ์ในงานต่างจังหวัดเนาะ อ่าผู้ใดเที่ยวมาบ้านดูกะไข่นะครับผู้ไปบ่ได้เที่ยวมาบ้านนะครับก็บางเทื่อก็มากลับมาบ้านกันหลงเด้อพี่น้อง ไปเหตุการณ์เฮ็ดงาน สี่ห้า ปี กลับบ้านเทื่อนึง นะครับหรือว่าห้าหกปีกลับบ้านเทื่อนึงกลับมานี่ห้วย ดีนะยังจำซอยเข้าบ้านได้เพิ่นว่าเพราะว่าหยังคุมื้อนี้มันเปลี่ยนแปลง การพัฒนาการเฮ็ดหนทางหนที่หนทางนะครับบ่ว่าสิเป็นหนที่หนทางเนี่ยอ่าสิ่งปลูกสร้างบ้านเฮือน นะครับไปเฮ็ดการเฮ็ดงานได้เงินก็มาปลูกเฮือนให้พ่อให้แม่อ่าให้ลูกนะครับอยู่กับพ่อกับแม่ให้ลูกอยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นะครับอันนี้ก็บางเทื่อกลับมาห้วย หลงว่าซั่น <laughs> อ่าความเปลี่ยนแปลงมันเกิดนะครับทรงเก่าๆที่เคยมีคือจังบ้านทรงเก่าๆที่เคยเฮ็ดไว้บางเทื่อมันก็ มันก็ คือหายไปแล้วเพราะว่าหยังเพิ่นม้างเฮ็ดใหม่ นะครับหรือว่าเพิ่นรีโนเวทใหม่นะครับบางหม่องเป็นทุ่งไร่ทุ่งนากลับมาอ้าวเฮือนคนมีเป็นสี่ห้าหลังก็มีครับพี่น้องเอาความเปลี่ยนแปลงเนาะเอาช่วงนี้หน้าฝนนะครับไปไสมาไสก็ระมัดระวังในเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเดินที่เดินทางคือกันนะครับหรือว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้อ่าเพิ่นว่าไข้เลือดออกนะครับช่วงมันมันหนายุ่งเนาะอ่ายุ่งน้ำต้นต้นหญ้ายุ่งน้ำ อ่าหมองน้ำขังนะครับเพราะนั้นก็ระมัดระวังนะครับฝากพี่น้องดูแลกันนะครับเบิ่งแยงกันเนาะพี่น้องเนาะเอา สำหรับคลิปนี้นะครับซั่วข้าวปุ้นซั่ว อ่าซั่วหมึกทาโกะ นะครับตำซั่วข้าวปุ้นหมึกทาโกะ <laughs> บางคนมันก็เอามาโคเล่โคเล่บางคนมันก็ตำนะครับที่ว่าบ่าวท้าวนี่ก็ บางเทื่อก็โคเล่บางเทื่อก็ตำ นะครับก็แล้วแต่เนาะอ่าแต่ก็แซ่บคือกันนะครับวัตถุดิบอันเดียวกันก็แซ่บเพียงแต่ว่าข้าวปุ้นมันก็สิมุนจังหน่อยนะครับมุนก็คือมันจะเส้นมันจะขาดนะครับมันจะหมุนบ่ได้เอ้าเว้าเว้าหลายยายห่างเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมคลิปบ่าวท้าวเนาะอ่าผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวท้าวก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใด บ่อน มีเงินมีคำนะครับก็ก็ขอให้มีโชคนะครับให้มันหมานสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้องหลายหม่องหลายบอนไปเหตุการณ์เฮ็ดงานก็ให้ร่ำให้รวยคือกันสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อเอ้าขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักอะไรถือใจก็แชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ